สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ก็ไปงานศพ มาค่ะ ก็จะบอกว่าทุกคนก็ต้องตายค่ะ ทุกคนก็จะถึงวันนั้นเหมือนกัน แล้วชีวิตที่เหลือก็ขอให้ทุกคนทำความดีนะคะ ถ้าพูดอย่างนี้ ก็ทุกคนก็ทำความดีกันทั้งนั้นแหละ ก็ดีแบบของเราไง นะคะ การได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าจะได้รู้ค่ะว่าอะไรดี แต่ยากจริงๆนะคะ จะหยุดความไม่ดีได้ ด้วยความดี ของเขาเองค่ะ ไม่ใช่ทำดีเพื่อเดี๋ยวไอ้คนนั้นเนี่ยเขาจะได้ทำดีตอบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ จะหยุดความชั่วได้ด้วยความดี หมายถึง คนนั้นนะที่ทำไม่ดีอะค่ะ เขารู้ว่าชั่ว แล้วเขาก็เลยไม่ทำชั่ว ก็เลยทำดีค่ะนะคะ ละเว้นความชั่วด้วยความดีค่ะ เป็นของใครของมันค่ะ เพราะว่าเป็นกรรมดีและก็กรรมไม่ดีไง นะคะ ทุกคนก็เป็นไปตามการสะสมนะคะ สวัสดีค่ะ